สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู ว่าน ปราบผีอีกชนิดหนึ่งนะครับ ว่านชนิดนี้ก็คือนะครับ ว่านพะตะบะนะครับ ก็คือ ว่านเก่าของ คนไทยนะครับ ที่หายากนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้จะไม่มีใคร ได้ปลูกแล้วนะครับ เพราะว่า เทคโนโลยีต่างๆทันสมัยหมดแล้วนะครับ เริ่มทำลาย ว่านทำลายต้นไม้หมดนะครับเดี๋ยวนี้ ลักษณะใบของเขานะครับ ก็จะเหมือน กับ ว่านชักมดลูกว่านอะไรนี่แหละครับแต่ความแตกต่างก็คือ ใต้ใบเขานะครับ เราจะ สัมผัสดูใต้ใบเขานะครับ ใต้ใบเขาจะมีขนนุ่มๆนะครับ นี่ครับเวลาเราเอา นี่ครับ เราจะเอามือไปสัมผัสใต้ใบเขานะครับ เขาจะเป็นลักษณะเหมือนกับมีขนนะครับ เหมือนกับมีขนใต้ใบเล็กๆนะครับ ตัวนี้นะครับถึงจะใช่ ว่านพะตะบะขนของเขาจะออก จะสัมผัสมือของเรานะครับขนจะนุ่มๆนะครับ ลักษณะเหมือนกับ กำมะหยี่นะครับ ถ้าเราลูบดูนะครับ เอามือสัมผัสลูบใต้ใบของเขานะครับ นี่อย่างนี้ครับ เราลูบใต้ใบ เราจะรู้ว่าเหมือนกับ กำมะหยี่แล้วก็มีขน บางๆอยู่ใต้ใบ โอเคแล้วครับนั่นแหละ ก็คือ ที่มาของว่านพะตะบะนะครับ ถ้าท่านลูบดูนะครับ ถ้า เกลี้ยงเกลี้ยงหรือมันๆหรือไม่มี รสสัมผัสอะไรมือเลย ไม่ใช่นะครับ นั่นไม่ใช่ว่านพะตะบะ อันนี้ใช่ครับ ส่วนลำต้นนะครับ ยังไม่ถ่ายให้ดูลำต้นวันนี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีโอกาสถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะถ่าย ลักษณะหัวให้ดูนะครับ หัวของเขานะครับ วันนี้ไม่ได้ขุดนะครับ เพราะว่าเขาปล่อยให้เขา เจริญงอกงามก่อนนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ สำหรับ ตรงนี้เนี่ยเยอะนะครับ มีแต่พะตะบะบดนะครับ หรือที่เราเรียกว่าว่านกันผีนั่นแหละครับ นี่ครับว่านผีกลัวนั่นแหละครับ คือความเชื่อของชาวบ้านนะครับ สัมผัสดูใบเขานะครับ ถ้าใบ เรียบๆไม่มี อะไรนี่ไม่ใช่นะครับ เราต้องสัมผัสตรงใบมันจะออก นุ่มๆเหมือนกับกำมะหยี่น้อยๆนะครับกำมะหยี่ นั่นแหละครับ ใช่ครับ สำหรับวันนี้นะครับมาให้ ชมเพียงแค่นี้ครับ